หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม ว้าวน้ำมันหญ้าแห้งนะเอ้ยเร็วเอิร์ธหิวข้าวแล้วเออรอก่อนนะมึงโอเคเก็บหญ้าแห้งมานี่แน่แต่ stick มามันคือไม้นะเอ้ยนี่แหละวัตถุดิบชั้นดีนะเฮ้ยวันนี้ว่าขี้เกียจตัดไม้มันตัดนานเกินไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งตัดนะพวกนี้นะโอเคนี่แน่หญ้าแห้งไอ้นุ๊บชอบนะแต่นี่ต้องรีบเลยล่ะเดี๋ยวไอ้นุ๊บหิวข้าวอ๋อหิวข้าวจะตายนะ เอาหน่านะรออีกนิดนึงไอ้นุ๊บ ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่งนะโอเคยี่สิบยี่สิบโอเคสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอ้โหวันนี้ เฮ้ยโอเคประมาณนี้กันนะเฮ้ย กิ่งไม้สุดยอดเลยนะเนี่ยนะแห้งไม้เดี๋ยวนะนั่นเฮ้ยนั่นมันกระต่ายน้อยคอยรักนี่นะ ใช่ไหมเนี่ยกระต่ายน้อยตัวหนึ่งได้อยู่บนทะเลทรายนะเอออืม งั้นสักหน่อยกันนะเฮ้ย หิวข้าวเออเร็วๆดิเออน่าล่าอาหารอยู่เฮ้ยมาแล้วล่ะกระต่ายน้อยงุ้งงิ้งน่ารักน่ารักโอ้โหน่ารักก็แย่โอ้โหมันเจ็บอีไตอีไตเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอ่าเนี่ยกระต่ายกระต่ายฮะกระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายเออฮะอู้ ตัวนิดเดียวให้เนื้อโคตรเยอะอืมเก้าชิ้นแน่ขอบคุณครับอาริกาเตงเดี๋ยวเพื่อนหิวข้าวแล้วเออน่าก็ไป แม่ บอกเลยว่าการหากิ่งไม้มาต้มแบบเอ้ยต้มไก่ย่างไก่ย่างไก่ไม่ใช่ไก่กระต่ายเป็นอะไรของแกวะหิวข้าวเออน่าไปนึงอืม อืมโอเคอ่ะทำเป็นนี่เลยนี่แน่ มันคืออะไรเพื่อนเออนั่นนะเอาละย่างกระต่ายอืมเป็นไง เฮ้อทำไมทำไมเราไม่ตัดไม้แห่งเรียววะเอิร์ธ เอ้ยนุ๊บจำว่าเราขี้เกียจนะเออใช่เราขี้เกียจนะเออแล้วไงต่อ แล้วทำไมนายไม่ตัดไม้ให้เลยจบเลยไปอ่ะเออว่ะ ก็จริงของนายนูบแต่ว่าไม่นูบนายถ้าเราเอาชีวิตรอดที่ไม่มีต้นไม้ไงนูบอะเออแล้วก็ปลูกต้นไม้สิเออว่ะปลูกต้นไม้ได้แต่ว่าเราไม่มีกิ่งอ่อนนะเว้ยนูบเออเราก็ไปขอยืมชาวบ้านเขาดิแต่เราการขอยืมมันไม่แบบช่วยตัวเองนะเว้ยเออนานนะเราเป็นสังคมมนุษย์เราก็ต้องอ่าให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นบ้างดิเพื่อนนะอืม ถูกเอ้ยนายไม่เข้าใจว่า survival เหรอ survival บ้าอะไรนี่เราอยู่ติดกับเมืองมันจะโซ่ยังไงฮะเออก็จริงของนายอืมแต่ว่านะนาย ห้องแต่ว่ากิ่งไม้สำคัญมากนะเว้ยยังไงอะไม่สำคัญเลยนายว่ายังไงนะไม่สำคัญกันเหรอเออเออขอขอขอคิดนะอ่าสำคัญปะวะสำคัญมากดูถ้าเราไม่มีกิ่งไม้นู่นนะเราเนี่ยทำมือไม่ได้นะเข้าใจไหมมาสี่ชิ้นคนละสองชิ้นโอ้ยขอมาเลย มา ว่าแต่มันสำคัญยังไงกิ่งไม้เนี่ย ไม่รู้นะนุ๊กเนี่ยถ้าเรามีหินเนี่ยแล้วมีกิ่งไม้นะ สามารถทำอุปกรณ์ได้อย่างนะเว้ย เออว่ะลืมได้ไงว่าถ้ากิ่งไม้มีอาวุธนี่หว่าเออฉลาดกันในเอิร์ธนะแน่นอนนะเขาฉลาดไม่ใช่ฉันได้นะ แต่ยังไงก็ตัดไม้ดิอย่าตัดนู่นนะมันคือวิธีของคนฉลาดเว้ยอ้าวแล้วเราเป็นคนโง่อะอืม เราจะเรียกว่าคนโง่นะนู่นนะถ้าไม่เรียกว่าคนโง่เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าผู้มี ไอ คิว มากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะตัดไม้แล้วไม่ตัดแล้วว่าตัดอย่างอื่นแทนอะไรนะขออีกรอบดิ เออถ้าพูดอีกรอบก็คงอาจจะไม่ได้นะอืมอ๋ออย่างนั้นเหรอโอ้โถ่เอ้ย กินไก่อ๋อเออไม่ใช่ไก่ก็ตาย เออนั่นแหละเอาละเดี๋ยวไปเก็บไม้นะเออไม่ใช่ดิเดี๋ยวไปเก็บเห็ดดีกว่าเออแน่นอนนี่แหละคือการหาอาหารนะเออเธอว่าใช่ตัวเอง นะนะเราต้องพึ่งตัวเองนะทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองรู้ไหมใช่เราทำทุกอย่างด้วยตัวเองเข้าใจไหมเออเข้าใจนะเออโอเคเดี๋ยวไปหาเห็ดป่านะอย่าเอาเห็ดมะม่วงมานะเอ้ยเห็ดมะม่วงนายชอบไหมเหรอไม่ชอบว่าเห็ดมะม่วงกินได้เป็นพิษ ได้ได้ไปหาเห็ดแดงให้นะเห็ดแดงเห็ดอืมเห็ดเท้าเหรอเฮ้ยเห็ดน้ำตาลนี่บ้าเปล่าเท้าแล้วก็แย่ เฮ้ยอะไรในป่านะใช่ไหม อู้เต็มเลย อ่าแล้วเก็บไปนะ โอ้ยพ่อหนุ่มเอ้ยเอ้ยใครเรียกเอาเฮ้ยว่าแต่ มันมีนี่ด้วยอ่ะ อะไรเนี่ยฮะ อ่ะเอาเอาสวัสดีครับผมอ๋อว่ายังไงพ่อหนุ่มเอ่อครับเรียกผมมาเลยครับเนี่ยพอดีว่าเห็นเธอสนใจเรื่องกิ่งไม้นะเอ่อครับผมแล้ว พี่ให้ผมไหมพี่พอดีว่าเราเนี่ยอยากให้ทดลองสินค้านะสินค้าเหรอนี่คืออะไรอ่ะ มันคือกิ่งไม้นานาชนิดนะโอ้กิ่งไม้นานาชนิดเหรอมันหมายความไงอ่ะ นี่มันสวรรค์ของผมเลยเนี่ยแน่นอนนะเอาละงั้นเดี๋ยวฉันจะให้กิ่งไม้ฟรีๆเธอหนึ่งแท่งนะเฮ้ยให้จะดีเหรอครับแต่น้อยว่าพวกนี้มีเอาพลังวิเศษมากมายนะอืม พลังวิเศษกันเหรออืม แล้วมันคืออะไรอ่ะน่านะเอาละเอาไปลองดีกว่านะลองเหรออันไหนก็ได้เหรออ๋อใช่นะอันไหนก็ได้นะกิ่งไม้สุดเทพของฉันเนี่ยทำมาจากเออไม่บอกดีกว่านะอืม น่าสงสัยแต่ว่าเถอะของฟรีใครๆก็ชอบนะ เนี่ยกิ่งไม้เหลืองเฮ้ยเหลืองอ่อนเป็นขี้เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่อะไรโอ้แท่งนี่ก็โอ้โหแท่งเหลืองเกินอันนี้ก็เขียว ไม่ชอบอ่ะ อันเนี้ยอุ้ยนี่เท่เนี่ยเฮ้ยใช่ไหมมันเท่มากใช่ไหมใช่ครับผมแต่ว่า ผมชอบนี้มากกว่า เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไม้ลึกลับเหรอ เออนั่นคือไม้ดีกาที่เราเคยมีนะ ไม้กากาเหรอเฮ้ยของชอบเลยปะโถเอ้ย เอางั้นได้เอาเอาไปเลยนะเอาเอาเหรอโอ้โหขอบคุณครับผม เฮ้ยไม่น่าให้หมดเลยเฮ้ยโอ้โหนี่ไม้ฟรีเว้ยเอ้ยแต่ว่า เราจะไปป่าดีกว่าแล้วมานี่มันไม่ ฮะเดี๋ยว อ๋อเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหายไปทีเลยอะไรเนี่ยไม้กากาเหรอไม้ลึกลับงั้นเหรอเฮ้ยก็แปลกนะเนี่ยไม้ลึกลับอืมเอาฉันเลยนะเอาเอาละเอาเรื่องเก็บเห็ดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย มีหมาด้วยเฮ้ยเอาไงดีเอออย่านะเว้ยตูมีมีดนะเว้ย มีดาบนะเว้ย เฮ้ยเพื่อเอาชีวิตรอดเราต้อง ฝ่าไปเอาเห็ดเห็ดเห็ดแดงกับเห็ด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 น้ำตาลเอ้ยไม่ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว บูบูบูมันมันเสียงหมาเสียงหมาอู้อุ้ยอู้อู้อู้อยากเข้ามาอยากเข้ามาอุ้ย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 อย่าอย่าอุ้ยอย่านะอุ้ยอย่านะอุ้ยอย่าไม่เตะอย่าไม่เตะกูจะใส่อย่าอย่าอย่าอุ้ยกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้วอุ้ยกลัวแล้ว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 อุ้ยดุเหลือเกินดุจริงดุจริงอือหืออุ้ยด่าฟันไม่เข้าเว้ยหมาโคตรดุโอ้เป็นไงไอ้โง่เป็นไงลงน้ำมาดิ เอาละเวลาไปหาตัวอื่นแล้วโอเค เอาไงแผนเราอืมรีบเก็บที่บอกดีไหมนะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวนะ กิ่งไม้ลึกลับกันเหรอ เป็นอันที่กากเหรอนี่เราเลือกของกากเนี่ยอืม โอเค มาดิเว้ยเดี๋ยวถ้าจัดการทดสอบก็ทดสอบนี่ก่อนเอา อ่าเอาไม่เอ้ย ช่วยด้วยกิ่งไม้กิ่งกิ่งไม้ลึกลับช่วยด้วยเฮ้ยเจะเฮ้ยเจะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะ อันนี้กากสุดเหรอเฮ้ยทำไมมันเทพจังเลยอ่ะเฮ้ย กิ่งไม้ตบทีเดียวแตกเลยเฮ้ยเนี่ยตายเหรอเฮ้ยหมา เฮ้ยโย่ what's up เป็นไงเป็นไงโอ้เป็นไงทีเดียวตายเลยโอ้โหเป็นไงโคตรโกงโอ้โหเฮ้ย กิ่งไม้โคตรโกงเลยโอ้โหว้าวเฮ้ย โอ้ยตอบเนื้อหมาเอ้ยเนื้อหมาป่าด้วยโอ้โหไม่ใช่เนื้อหมาโอ้โห เฮ้ยได้อาหารเพิ่มอือ อือโอ้จังหวะนี้โอ้ย จะบอกนะว่านี่คือกิ่งไม้วิเศษอะกิ่งไม้เทพกันเหรอโอ้ย วัดจัดปาเตโท เดี๋ยวนะ ถ้าบอกว่านี่คือการอันที่กาอ่าอันที่กากที่สุดแล้วอันอื่นล่ะ เชี่ยเอ้ยพลาดแล้วแต่ไม่เป็นไรไอ้เทพนะอืมเอากิ่งไม้ตบคนนี่ช่างเทพจริงๆเลยนะ เฮ้ย เอาละกลับไปทำซุปเห็ดดีกว่าแต่ เราก็ต้องใช้ไม้ดีกว่า อืม โอเคว่ะนะ เฮ้ย เอ้ยเจ้าเหรอ อะไรเฮ้ยใครนั่นใครเนี่ย ข้าคือเทพเจ้าเทพเจ้า เทพเจ้านี่ผมใช่ไหมเนี่ยอ๋อตีชัดแจ๋วเลย เออผมขอพรได้ไหมไม่ให้เว้ยเอ้าโถ่เอ้ยเทพเจ้าตัวปลอมขี้โม้โอ้ไปแล้วแล้วเสียเวลามาหากินเอ้ยช้าก่อนเจ้าโตมาเตะอะไรนะเฮ้ยคนจะไปทำมาหากินเฮ้ย ข้ามีบททดสอบให้กับเจ้าบททดสอบเหรอบททดสอบอะไรฮะ ถ้าเจ้าทำได้แล้วก็เจ้ารับของเทพทันทีเลยหืมของเทพกันเหรอ จะจะใช่เหรอเทพเจ้าฮะ ถ้าเจ้าการทดสอบแล้วก็เจ้าจงหลับตาสิหลับตาอ่าหลับตาหลับตาโอเคหลับไงต่อ อ๋อหน้าวาร์ปเลย เอาวาร์ปวาร์ปไปเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อลืมตาได้โอ้โอ้เฮ้ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยดินเหรอดินเหรอเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเจ้าจงผ่านการทดสอบซะทดสอบยังไงบ้าโอ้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 นี่อันนี้ไปกินเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเนี่ยไอเนี่ยตายละเอ้ยไอดินดินดินไอดินโอ้โหมันตีมันตีไงมันตีไงมันตีตายตายตายเถอะนี่เนี่ยอย่าตายตายตายไม้พิฆาตโลกไอ้เจ้ามือมือตายเออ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  ทดสอบบ้าพระเจ้านะอ๋อน่านะเป็นการทดสอบทดสอบอะไรอะโถ่เอ้ยแล้วพาผมไปที่ไหนเนี่ยผมจะกลับบ้านอ๋อนะนะลองมาดูไม่เสียหายนะไม่เสียหายอะไรอะโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ชีวิต เฮ้ย แล้วจะเอายังไงอะจะต้องหาตามหากิ่งไม้วิเศษกิ่งไม้วิเศษเหรออืมมันเสกมันเสกของได้ปะไม่ได้โถ่เอ้ยแล้วหายไหนวะเนี่ยฮะเมื่อเจ้าเจอแล้วเจ้าสามารถจะวับเป็นด่านต่อไปได้โหมันเป็นด่านนะเฮ้ยเฮ้ย น่าอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เหรอ กิ่งไม้วิเศษ เฮ้ย เฮ้ยมันก็เหมือนของตูด้วยว่ะแต่ของตูนี่มันแบบมีกิ่งไม้งอกอันนี้คือไม่งอกอืมไม่ต่างกันเลย เอาละ ด่านต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้เหรอเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำ น้ำของจริงโอ้โหเป็นน้ำตัวเป็นตัวเลย อะไรครับเนี่ยออกไปเฮ้ยน้ำมันอุ้ยหาได้เวลาต้องมาใช่ไหมโอเค ง่ายๆเลยตีไม่ไกลๆนี่ไงไปไปอ้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยตีแรงมากเฮ้ยน้ำตีคนแรงเลยไปชิวไปชิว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 ไปโอเคถ้ามันไปไม่ได้เราต้องจัดการเฮ้ยเป็นน้ำโอ้ย การทดสอบจากพระเจ้ามันอือพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าฮะ ไม่ตายโถ่โอเคอะไรคือต้องล่อมาล่อมาแล้วตัวก็จะไปนู่นโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันตีไกลอย่างนี้แล้วก็หลักการฟิสิกส์ ถ้ามันตีมุมที่เราต้องการแล้วก็นะ เอาละตีหน่อยตีหน่อย ตีตัวจะไม่สู้พวกแต่เว้ยไอ้พวกโง่เอ้ยเอาไปโอเค ได้แล้วพระเจ้าอ่ะเร็ว อ่าห้าไม่ต้องมาห้าเลยโอ้โหสี่ไม่ต้องเลยสามโอ้โหเร็วๆเร็วพระเจ้าว่าจะลงอ้าวสองโอ้โหเร็วๆแล้วหนึ่งเฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหร้อนจริงๆ ที่กับในนรกแน่โถ่เอ้ยนั่นใครเฮ้ย นั่นไฟจะบอกว่าเนี้ย ดินน้ำ ลมไฟงั้นเหรอเนี่ยนะอันนี้ดินน้ำดินน้ำไฟ อ๋อบอดี้เราไปด่านโทษเดียวดีโถ่เอ้ยเอาคิดอะไร เนี่ยมันไงเนี่ยฮะก็แค่ไฟว่ะเอาว่าไงพี่ ไม่ครับโอ้โหอะไร หลบเลยไปที่ดิไปไงหาคิดสังเกตดูดิ นี่เลยเอาไงทำไมทำไม ฮะโอ้ทำไม ทำไมโอ้โหเป็นไงกระจอกยิงอ้ายก็ต้องอู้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 อยากจะถูกมันนักสิโอ้หาคิดสังเกตมาดิมาเร็ว ฮึบโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้เป็นไง เอาเป็นไงโอ้โหหลบได้ไปที่เดเมทิกโอ้เป็นไง อย่าเล่นเสียเว้ยจากกรรมสิจากการเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอเคไม่ก็ได้ไม่เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้โอเคตายแล้วเฮ้ยหลบหลบนะจะเอ๋จะจะเอ๋โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย นายเออโอ้ยรอรอรอโอ้ย เอาก็กระจอกนี่ว่ะ ก่อนนะโอเคไฟ โอเค warp ไหมอ๋อ warp พอจะ warp ก็ warp โอ้อะไรอะเฮ้ย ลมเหรอโอ้โหโคตรเยอะเลยเดี๋ยวนะมันอยู่ตามเฮ้ยแบบกระโดดนี่ว่าลมเหรอเฮ้ยนี่คืออะไรอะ อ่าจัดการจัดการเนี่ยนี่ไงโต๊ะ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 เป็นไงกิ่งไม้พิเศษจัดการเลยพ่อนี่ไงฮึบอ่ากระจอกจริงๆอืม โอเคกระโดดเหรอก็ชิวๆนี่ว่าฮึบ โอ้ยเจ้าเทพตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับผมเทพแล้วเป็นไงฮึบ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 โอ้เป็นไงผมมาแล้ว เอาใครอยู่ข้างล่างโอ้ยสองสามตัว ไม่กลัวนะฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีเดียวผ่านนะครับปึ๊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 บฮึบอ่ะถอยหลังหน่อยเอ๊ะเป็นไงฮึบปึ๊บเป็นไงโชว์ความเทพความเก๋าโอ้เป็นไง เฮ้ยลมเนี่ยลมอ่ะโอเคมา โอ้เป็นพลังเหรอดินน้ำลมไฟ อ่ะแล้วไงต่อเออเอออะไรวะไปเร็วดิอ่ะกระดาษกระดาษโซซีเลยหุยโอ้ยพอจะว่าว่าหุยอะไรเนี่ยหุยเพชรหุยเพชรหุยหุยเพชรเพชรเฮ้ยเจ้าโลภมากสิเฮ้ยของเพชรก็ของฟรีเนี่ยโอ้โหเพชรโอ้โหเพชรทองเหล็ก emerald สายลุงแล้วก็ lapis ว้าว แล้วนี่คืออะไรอ่ะเจ้าก็ต้องเลี้ยงนะอ้อถ้าเจ้ามีความรู้เจ้าต้องเลี้ยงนะโอเคเลยมาการเลี้ยงงั้นเหรอได้เลยชิวๆนะ ดิน น้ำลมไฟ เอ่อไม่เห็นขึ้นเลยพระเจ้า ก็อยู่ข้างๆไงเอ้า นึกว่าจะเกิดมาตู้มแล้วแบบเอฟเฟกต์เท่ๆน่าน่างงไม่ค่อยมีโอ้โหงั้นเหรอ เฮ้ย ว้าวนี่คือกิ่งไม้ของเทพเจ้าเหรอว้าวก็ได้การผสมของดินน้ำลมไฟอ่ะโคตรเท่ที่สุดเลย แล้วมันทำอะไรได้อ่ะมันสามารถ enchant พลังของอาวุธหนึ่งอย่างให้โหดที่สุดได้นะ อย่างนั้นเหรอ งั้นนะขอเอากิ่งไม้เลยครับรวมร่างกับพลังกิ่งไม้ของเทพเจ้าเอาเลยเฮ้ยเอาจริงเนี่ยใหญ่ อ๋อ นี่ไงกิ่งไม้สุดเทพของเราโอ้โหเดี๋ยวนะ มันก็ยังเหมือนเดิมนี่โอ้ยินดีด้วยนะอะฮะ เทพเจ้าเหรอใช่ครับคือพระเจ้าเองเป็นไงล่ะหล่อมาหน้าตาโคตร เหมือนโจข้ามบ้านเลยเฮ้ยแกว่าไงแกรู้พระเจ้าเหรอไม่รู้ดู แล้วพลังเนี่ยทำไมบ้างมันสามารถที่จะทำมันทุกสิ่งนะลองสิลองเหรอไม่เห็นได้เลยฮะโอ้ยมือลั่นโอ้ นี่แกข้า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 งั้นหรือ อะไรอ่ะเฮ้ยมือลั่นไปเองพี่นะ พลังดาบแสดงว่าไม่ใช่ดาบดิ แสดงว่ากิ่งไม้มันพลังใช่พลัง infinity โอ้พูดมากเลยพระเจ้าใช่ไหมอะไรนะตั้งแต่เมื่อกี้ โอ้แกข้าข้าข้าพเจ้าพูดมากปากเหม็นหน้าเออนี่แกต้องชดใช้สิ่งที่พูดไปอะไรนะอะไรไม่ไม่ได้ยินเลยฮะขออีกรอบดิไม่ได้ยินเลยฮะไม่ได้ยินเลยนะโอ้ยอย่าให้ข้าต้องลงโทษนะอะไรนะขออีกรอบดินี่แกกล้าโทษฉันเหรอพระเจ้าโอ้เมื่อกี้บอกอะไรนะไม่ได้ยินเลยโอ้ยพระเจ้าขอโทษนะพระเจ้าขอโทษอะไรนะไม่ได้ยินเลยอะโอ้ยอะไรนะโอ้ไม่น่าให้ทดสอบมาเลยอะไรนะไม่ได้ยินเลยอะโอ้โหรู้สึกแบบ ผมก็ไม่ดีโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแกนะแก เอออยู่ทำเถิดนะฉันขอร้องนะอยู่ขอร้องนะโอ้ เฮ้ยอะไรนะถ้าจะให้หยุดแล้วก็นะพระเจ้าให้พรผมหนึ่งข้อนะโอ้ข้ออะไรโอ้โห ข้ออะไรนะวันนี้บอกได้อะไรอ่ะโอ้ก็ได้ก็ได้อย่าอย่าอย่าได้อะไรอย่าอย่าทำนะอย่านะขอขอร้องนะอืมผมมาเหรอ ผมน่ะ อยากได้กิ่งไม้อีกเป็นร้อยอันเลย เอาจริงดิ เออใช่ใช่ใช่โอ้โถยของมาโอเคงั้นเดี๋ยวให้ไปอะโอ้ยอะไรไม่รู้อุ้ยเย้ย ขอบมากครับผมเจ้าผมโอ้โห ร้อยยี่สิบเก้าอันขอบมากครับผมหุยมานี่ก็กลับบ้านดีกว่าอุ้ยรวยก็รวยได้กิ่งไม้แบบดังน้ำเมฟีตี้อืมถ้าไปค่ายทันแล้วก็นัดเดียวจอดนะเออแล้วจะออกไงเดี๋ยวปะโถเอ้ย